สวัสดีครับมาดูคลิปนะครับ Forza 350 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Nitron นะครับ neon h2c นะครับผม เป็นตัว Limited นะครับมีแค่500คันครับ ตอนนี้มือหนึ่งไม่มีแล้วนะครับผม คันนี้สภาพ จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับรถมาเดิมๆนะครับจัดทรงให้นะครับ คันนี้ก็มีชิวหน้าซิ่งนะครับหน้าซิ่งมาละ คาร์บอนนะครับ ลายรังผึ้งนะครับผสมลายสอง นี่ครับ ชุดสีสวยงามนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว limited นะครับ ของแต่งก็หลายรายการเลยนะครับผม เบาะป่าแจ็คนะครับผม กันตกนะครับคาร์บอน ท้าย อันนี้คาร์บอนเปิดถังน้ำมันนะครับ คาร์บอนแท้เลยทุกชิ้นเบิกใหม่หมดเลยนะครับผม ท่อคานะครับผม ทรงกลวยนะครับ เบิกใหม่นะครับผมสภาพดูนะครับเลี่ยมจริงๆ คันนี้ของใหม่ทั้งคันนะครับอะไรแต่ง ของแต่งก็เป็นของ H2C เลยครับ ตรงรุ่นนะครับ คาร์บอน โคนหลังคาร์บอนนะครับ JR คาร์บอน นี่ปั๊มนะครับเบิกใหม่หมดนะครับปั๊มหลังนะครับ Brembo แท้นะครับหน้าหลังเลย สภาพเลี่ยมจัดเลยนะครับคันนี้ ใครที่ไม่ทันมือหนึ่งนะครับมาดูมือสองก่อนก็ได้นะครับสภาพเลี่ยมเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ คันนี้ราคาตึงหน่อยนะครับเพราะว่าเราเบิกของให้ใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวต่อนะครับบลูทูธกับมือถือได้นะครับ มือเบรกมือซ้ายขวานะครับแต่งหมดเลย มีที่ห้อยของด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวผมเปิดใต้เบาะให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเด้งได้เลยนะครับ ด้วยเบาะมันเบานะครับ ใต้เบาะประมาณนี้นะครับ คู่มือครบเลย มาฟังคลิปเสียงครับ คันนี้ไมล์ 3,000 นะครับผม เดี๋ยวฟังคลิปเสียงครับผม อันนี้เครื่องเย็นเลยนะครับรถยังไม่สตาร์ทนะครับ รถเหมือนมือหนึ่งเลยครับผม เดี๋ยวผมเปิดไฟ ให้ดูนะครับ นี่ปั๊มหน้านะครับพร้อมจานแต่ง เครื่องเงียบๆนะครับ ดังแต่ท่อเลย เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังหน่อย อันนี้รถเดิมนะครับ เครื่องเดิมข้างเดิมนะครับ ลั่นๆโหดๆนะครับ รอบไวตามมือเลยนะครับผม ครับผมใครที่หารถใช้อยู่นะครับ มาดูรถได้นะครับ ตัวจริงอยู่บางบัวทองนะครับ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่ว่าจะดาวแพงหน่อยเพราะยอดจัดมันได้น้อยนะครับ ขอบคุณครับ